ลำหมอลำหมอลำ
พี่น้องเบิ่งมาทำบุญอยู่วัด มาทำบุญวัดเนี่ย บัดนี้ไม่เห็นอหย่างพี่น้องเบิ่งเนี่ยป้าดแต่ปืนนั่งบ่ครับพุ่นน่ะ ลาบเทาได้นี่
ลาบเทาของแท้อีสานบ้านเฮา
อืม ของแซ่บหากินยากเด้อครับบ่มีน้ำบ่ได้กินเด้อเท่าเด้อ พุ่นน่ะ
เอาหมอมาใส่ไปกินไหมนะหมอลำอ่ะ
เอ้ยพี่น้อง มาเด้อ ไม่เงี้ยภาษาลาเพชรลำไม่เงี้ยไฟทองย่องใยปลอดภัยแหลกกังวลคนประหยัด
ลาบ
ลาบเทา สะอ่อนว่าพี่น้อง
แยกกันมานั่น
อันนั้นพะโล้นะคะคุณคุณแม่ผู้ทำ อันนี้ลาบเทา ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เหลือแต่หม้อ
นั่งตักให้ได้
โอ้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วหม้อไหม้มาแล้วนี่ตำบักหุ่งพุ่นน่ะพูดเถอะ
เดี๋ยวบอก
ตำบักหุ่งแซ่บหลาย ลาบเทานี่คือสุดยอดแล้วพี่น้องเบิ่งดู
ได้กินจากเตี้ยป่ะหมอลำอ่ะ
โดนโดนโดนแม่
เตี้ยมาบ้านหนึ่งเตี้ยได้กินลาบเทาด้วยเนี่ย
โอ้ย
จับ
ดีให้
แม่ยืมทัพพี
มาบ้านเฮาได้กินลาบเทาเนาะ
น้ำหลายๆมันเหลือแต่น้ำแล้ว
สะอ่อนนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะใส่ห่อบักเขือใส่ห่อบักทั่วใส่โอ้ยสารพัดแซ่บคัก เขาจะเอาไปถ้วยหนึงแล้วเบิ่งนะหั่นนี่
ไปไปถึงหมูยาปฏิไงแปลงเนี่ย ไปซอยเหมือนเต้า
มาเด้อพี่น้องเด้อมาลาบเทา
เขาจากมนุษย์ แต่ละตี